ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า ชื่ออะไรครับ
อ่า ชื่อพิมพ์ค่ะ
ครับ อยากให้เล่าประสบการณ์
ก็เคยมากราบไหว้ท่าน
เสียงเสียงดังนิดหนึ่งครับ เสียง
เคยมากราบไหว้ท่านอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นนานแล้วค่ะ ช่วงเป็นโควิด ตอนนั้นน่ะเหมือนตัวเองใจไม่ดี เพราะว่าการเงินตก แล้วก็ทุกอย่างเลยค่ะ เป็นทั้งลูกสาวก็ไม่สบาย ตัวเองก็ไม่มีเงิน ก็เลยมาไหว้ท่าน ตอนนั้นขอแค่ให้ตัวเองอะมีเงินใช้ต่อ ไม่ได้หวังอะไรมากเลย
ครับ
ท่านก็ให้โชค ให้ลอตเตอรี่
อ๋อ
ให้ลอตเตอรี่เป็นสามตัวท้ายหกใบ
ครับ
แล้วก็สองตัวท้าย แล้วก็สามตัวตรงอะค่ะ
ครับ
โอ้โฮ ใช้ได้เกือบปีอยู่ <chuckles> ทั้งทั้งปี
อา
แล้วก็มาลูกสาวหายป่วย
อ๋อ ได้ ได้ ได้แบบอยู่ได้ทั้งปีเลย
ใช่ ใช่ค่ะก็คือ
อ๋อได้ทั้งตัวตรง สาม ตัวท้ายได้ครบเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วก็หายไปเลย ช่วงนั้นคือต ติดงานทำงานด้วยค่ะ ได้งานได้งานเข้านู่นนี่นั่นมา
ครับ ครับ
ก็นึกถึงท่านอีกทีหนึ่งตอนที่รถอะจะ จะไปแล้วค่ะ คือคันนั้นน่ะ
ครับ
ก็เลยนึกถึงท่านอีกทีก็ บอกท่านไว้ว่า ถ้า ถ้าได้รถคันใหม่มา ก็จะมาหาท่านก็ได้มา
อืม ได้มา แล้วก็เห็นว่า อ่า เรื่องบ้านเนี่ยอยากให้เล่าเรื่อง
ใช่ อ่า บ้านตอนนั้นยัง
ไม่มีบ้าน
ยังสร้างไม่เสร็จ ใช่ ไม่มีบ้าน ไม่มีบ้าน แล้วก็ไม่มีที่ดิน ก็แย่งกันซื้อ แย่ง แย่งกัน แล้วทีนี้พอมาก่อน ก่อน ก่อนที่ท่านจะมาค่ะ
ครับ
ก็เคยมาไหว้ก่อนหน้านี้ อัน อันนี้ อันนี้ อันนี้คือไม่ได้ขออะไรท่าน คือแค่ว่า เพราะอยาก อยากให้ได้บ้านเสร็จไวๆ
ครับ
อยากให้ได้ที่ดินตรงนี้ก็ได้ มันเป็นที่ดินติดถนนน่ะค่ะ
ครับ
ก็ได้ แล้วก็สร้างเสร็จภายใน หนึ่ง ปี ตั้งแต่ที่ท่านให้ ให้เลขมาค่ะ
ครับ
ก็ได้บ้าน ได้บ้าน ได้บ้าน ได้รถอะ
เป็น เป็นความมหัศจรรย์ เป็นไงบ้าง
ใช่ใช่
พอได้ได้สัมผัสความมหัศจรรย์ของท่านแล้วรู้สึกยังไง?
ค่ะ ก็ <tsk> รู้สึกว่า เหมือนว่าดีขึ้นน่ะค่ะ คือได้กลับมา ได้ ได้ ได้กลับมากราบไหว้ท่านอีกทีหนึ่ง รอบนี้ก็ไม่ ไม่ขอเหมือนกัน แค่อยาก อยากกลับมา มาไหว้ท่านน่ะค่ะ
ที่สุดของชีวิตไหมครับ?
ใช่ค่ะ แล้วท่านก็เปลี่ยนไปมากเลยค่ะ
ครับ
ท่าน ท่านดูสง่างามมาก แล้วก็ท่าน ท่าน ท่านดูดีมากอะค่ะ
ครับ เป็นไงเข้าสัมผัสท่านแล้วเป็นยังไงกลิ่นกายท่าน?
ไม่ อ่า กลิ่นกายท่านหอมนะคะ ไม่ ไม่ ไม่มีกลิ่นสาบ ไม่มีอะไร แล้วก็ท่านตัวนิ่มมากเลยค่ะ
ครับ
ใบหูท่านนิ่ม
ครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะ
ต่อไปเรื่อย ๆ นะครับ ก็นึกถึงท่านแล้วเดี๋ยวท่านก็จะให้พรเรื่อย ๆ นะครับ
ค่ะ สาธุค่ะ
ขอให้โชคดีทั้งครอบครัวนะครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ